ครั้งแต่ออกจากเมืองไทยมา
ครับ
ปีนี้
พูด
ปีนี้ก็เป็น หกสิบปีที่จากเมืองไทยมา ขึ้นเรือบินที่เมืองไทยที่ดอนเมืองที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ขณะที่นั่งอยู่เนี่ยเรือเรือบินมันเล็กๆมันเป็นเรือบินที่เขาเรียกว่า Royal Thai Air Force มีอยู่สี่ สี่ที่นั่งเท่านั้นอ่ะ พอเอามือกางออกไปนี่ก็จับ จับ ตัวเรือบินได้ตะฝาได้เลย แล้วมันเหมือนกับนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเสียงมันดังลั่นไปหมด
อ๋อ
สั่นสะเทือน
อืม
น่ากลัวมากแล้วมันไม่ไปเร็วหรอกแต่ก็ออกจากสนามบินดอนเมืองก็แปดโมงเช้า ไปลงที่สงขลา เพื่อเติมน้ำมัน ก็ในราวสิบเอ็ดโมงเช้า แต่ก็ไม่กล้าลงไปอ่ะเพราะว่าไอ้สนามบินที่สงขลาเนี่ย มันเหมือนกับเป็น อยู่บนเขาที่ตัดเป็นโต๊ะ
อ๋อ
แล้วก็เขาเนี่ยอยู่ตรงกลางทะเล พอเราบินลงมามันจอดอยู่ที่ตรง สนามบินที่ภูที่เอ่อ สงขลา เวลาเติมน้ำมันเสร็จก็ในราวเที่ยง และแทนที่มันจะวิ่งตาม ถนน ของสนามบินเนี่ยมันมันยิงขึ้นไปเลยแบบนี้ยิงยิงขึ้นถ้ามันไม่ยิงขึ้นมันตกทะเล
อืม
น่ากลัวมากเสียวไส้เวลาดูแล้ว น่ากลัวมากนั่ง
อืม <laughs> สั้นหมดเลย
สั่นตัวก็สั่นระบินก็สั่นจนกระทั่งมันขึ้นสูงพอเพราะถ้ามันวิ่งตามทางอย่างนี้มันตกทะเลได้
อ๋อ อ๋อ
เราเห็นทะเลเลยขณะที่นั่งอยู่ ก็ ไปถึง ปีนังก็ในราว สามโมงครึ่งสามโมงสามโมงครึ่งตอนเย็น
อืม
เขามีรถยนต์มารับรถรถ รถเรือบินน่ะมารับ ให้ไปพักที่ hotel พี เอ็น โอ Hotel เรียกว่า เอ่อ เอ่อ พี เอ็น โอ Pacific Ocean
อ๋อ Navy เหรอ
ไม่ค่ะของ นี่เรือเอ่อเป็นของบริษัท พี เอ็น โอ พี เอ็น โอ เอส เอส Steam เอส เอส Canton เรือที่โยมจะขึ้นเนี่ย
อืม อ๋อ
แต่ว่า โยมต้องมาวัน ศุกร์ เพราะว่าสมัยโน้น คนที่ทำงาน คนที่ทำงานที่เมืองไทยอ่ะพวกราชการ ที่มาจากสิงคโปร์ หรือมาเลเซีย
คุณป้าจะกลับวันนี้หรือเปล่า
ค่ะจะกลับค่ะ ที่
ไปไหนต่อ
ไปบ้านวิกกี้ค่ะไปทำ รีดผ้ากองเบลอ
เป็นนักทราเวลเลอร์จริงๆนะ
ค่ะค่ะ บ้านช่องไม่มีอยู่
อืม
เสร็จแล้วก็ เอ่อ จำไม่ได้แล้วพูดไปถึงตรงไหน
อยู่โรงแรม
อ่ะเข้าโรงแรม เอ่อ พี เอ็น โอ Pacific Ocean โรงแรมนั้นมันเป็นเจ้าของเอ่อเจ้าของ เอส เอส Canton Steamship Canton เป็นเจ้าเป็นบริษัทของเขา ถ้าจะไปขึ้นเรือที่จะมานี่ชื่อ
อ๋อ
เอส เอส Canton เป็นเรือลำเดียว
อ๋อ
ที่ทำการวิ่งเต้นระหว่าง ระหว่าง Far East
อ๋อ
Far East กันยุโรป ถึงอเมริกาก็ไป
อ๋อ
เก่งมาก และเรือลำนี้เพิ่งจะ ไม่ได้ใช้หยุดใช้มาเพิ่งยี่สิบปีที่แล้ว ค่ะ
อ๋อ
หมดหมดอายุ เพราะว่าโยมมีหนังสือเล่มหนึ่ง
อ๋อ
เอ่อมีคนเขาเขียนการที่เขาเดินทางมาในเรือลำนี้คนจีน
อ๋อ อ๋อ
เขาเขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษแต่ลูกสาวที่อยู่ที่ Lake District เขามีหนังสือเอามาให้บอกมันไม่ไปดูซินี่มันเรือลำเดียวกันหรือเปล่าบอกเรือลำเดียวกัน
อ๋อ
ที่มา แล้วมันเป็นเดือนเดือนหนึ่งมาที่นี่มาถึงยุโรป
อ่า อ่า
และหลังจากเดือนหนึ่งมันก็กลับไป
อ๋อ
ไปเมืองจีน
อ๋อ
อืมมันเดินระหว่างทาง
อืมอืม
เอ่อ พอโยมมาถึง hotel ก็รถรถจะบินเขาพามาก็สี่โมงเย็นห้าโมง โอ้ย ที่ในการที่มามาเรือบินก็เพราะว่าถ้าเราจะมารถไฟอ่ะ จากกรุงเทพมาถึงปีนังเนี่ยมันกินเวลา สองสองสองวันสามคืนหรืออะไรแบบนั้นอ่ะมันต้องค้างอยู่บนรถเพราะมันเป็นไอไอรถ
อ๋อ
รถจะขับด้วย steam
อ๋อ
steam engine มันต้องเอาไฟ
อ๋อ ไฟ
ฮะ
คน
แล้วมันต้องมาผ่านชายแดน
อืม
แล้วขณะในในขณะนั้นน่ะประเทศมาเลเซียเนี่ย มันจะรบ เพราะว่ามันอยากหลังจากสงครามหลังหลังจากสงครามทันทีทันใดจากอังกฤษออกสงคราม
อ่า อ๋อ
ไอ้พวกโจรเรียกว่า กอริลลา
อ๋อ
มันนุ่งผ้าขม้า นุ่งผ้าขม้าแล้วมันมีไอ้ผ้าโพกหัวแบบนี้แล้วมันมีดาบ
อืม อ๋อ
มันฟัน แล้วมันดักรถไฟ
อ๋อ
ต้น มีเรื่องทุกทีแต่ถ้าว่าเป็นผู้ชายหรืออะไรอย่างนั้นมันก็ค่อยแต่เป็นผู้หญิง ยิ่งสาวๆด้วยตอนนั้นฉันอายุ สิบเก้าครึ่งเต็มเกือบยี่สิบ
อ๋อ
เกือบยี่สิบเพราะยี่สิบในตอนเอ่อ summer พอที่มาตอนนั้นมันตอนใกล้ๆคริสต์มาส
อ๋อ อืมอืม
ก็ก็จะเป็นยี่สิบแต่ฉันก็คิดว่าฉันก็คงจะสวยงามมาก
นะ
คุณยาย
แน่นอนอยู่แล้ว
คุณยายมามาอังกฤษมาเครื่องบินหรือมาเรือ
ค่ะ อะไร
นี่กำลัง
ค่ะจำ
ฮะ
ค่ะ
กำลังเล่าอยู่เห็นว่า
เครื่องบินยัง เรือหรือเครื่องบิน
มาเครื่องบินก็มาเพียงแต่ชายแดนไงคะ
อ๋อ
เรือบินเรือบินไม่มีค่ะ
นอกนั้น อ๋อนอกนั้น
สมัยโน้น
นอกนั้นเรือ
ต้องเรือค่ะแล้วเรือก็เข้าเมืองไทยไม่ได้นี่ค่ะเพราะมันมีไอ้ไอ้ทราย sandbank เขาเรียก sandbank อ่ะ
ตื่นหรือเปล่า
ค่ะตื้นเรือใหญ่ๆเข้าไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าคนไทยเรามีทหารเรือเพื่ออะไรอะฮะไม่ได้ใช้เลยอ่าเสร็จแล้วก็ไอ้ไอ้ guerrilla war เนี่ยมันปล้นมันขึ้นมันดักรถไฟอ่ะเพราะมันไม่มันรถไฟที่ใช้ฟัน
อืม
ปืน
อืม
มันขึ้นแล้วมันปล้นมันแทงมันจับผู้หญิงไป
อ่า
แล้วเอาไปให้พวกทหารในค่ายของมันลงแขก
อ๋อ
อืมมันแบบนี้มันลงลงหนังสือพิมพ์มาตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ญาติโยมทางโน้นก็บอกถ้ามาทาง
เรือ
ทาง
ทางมาเลเซีย
ทางรถไฟไม่ให้มา
อืม
เพราะว่าต้องค้างคืน
ก็เลยทางเรืออ๋อ
ค้างคืนต้องอยู่ในรถไฟเวลานอนกลางคืนเนี่ยมันลากตัวไปอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ไอ้พวกกอริลลาเนี่ยไอ้พวก มาเลเซียที่มันแยกออกไป
อ๋อ
มันแยกออกไปจะเป็นอิสระของมันเองที่มันจะเอาพวก ต้นยาง
อืม
เพราะพวกฝรั่ง ไปไปทำต้นยางกันแยะที่มาเลเซียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มันมี business อยู่ที่นั่นแยะ เพราะฉะนั้น เวลาใกล้ๆคริสต์มาสเนี่ยเขามีเรือมารับพวกลูกพวกเมีย
ที่ปีนัง
ที่ปีนังที่สิงคโปร์ด้วย
อ๋อ
และมันมันหยุดมาที่ปีนังที่สิงคโปร์ที่ศรีลังกาด้วย
อ๋อ
ศรีลังกาที่บอมเบย์
อ๋อ
สุเอซมามา ทะลุมาทางสุเอซคานาล
อ๋อจับ ทั้งที่ต่างๆบอมไบ
ฮะ ค่ะ
มุมไบจากนั้นก็ศรีลังกาสาธารอย่างเงี้ย
ไม่ ศรีลังกาก่อนค่ะ
อ๋อ
ออกจาก ออกจากปีนังก็สามวันก็ถึงศรีลังกา
อ๋อ
แม่ยอมกลัวแทบตายศรีลังกาแต่นี่มันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ยังไม่ยังไม่ได้พูดถึงตอนที่อยู่ที่ค้างคืนอยู่ที่ ปีนัง
อืม
เพราะว่า โยมกำลังจะบอกว่า พวก เอ่อที่ทำงาน พวกแบงค์พวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็ทำงานเขามาทำ business ที่เมืองไทย
อืม
มาทำทำทั้งอาทิตย์ แล้วก็กลับ weekend กลับเสาร์กลับอาทิตย์กลับบ้านแล้วคนไทยที่ไปทำงานที่ที่ห้องที่สิงคโปร์ที่มาเลเซียก็เดินทางกลับเพราะฉะนั้นไอ้เรือบินมันก็สวนกันแบบนี้ไงคะมันมีไปวันศุกร์กับวันจันทร์
อ๋อ
มีแต่วันศุกร์กับวันจันทร์เวลามันไปวันศุกร์มันก็เอาไอ้พวกที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ไป
ไปลงที่นั่นแล้วมันคอยจนกระทั่งถึงวันจันทร์ก็รับมันมาอีก แบบนั้นไงคะ
อ๋อ
เข้าใจเปล่าคะ
อ่าเข้าใจแล้ว
นะ เสร็จแล้วก็ เออ เขาก็มีภาพที่กันที่ที่โรงแรมนี่โรงแรมที่นั่นน่ะมันประหลาดมาก โยมไม่เคยเข้าโรงแรมมาในชีวิต
อืม
เขาก็บอกห้องอยู่ตรงไหนโยมก็ขึ้น ขึ้นกระไดไปอะข้างบน มันมีแบบเนี้ยและไอ้ตรง ประตูหลังในห้องเดียวเนี่ยมันห้องยาวแบบนี้นะคะ
อืม
ห้องยาวแบบนี้แล้วมันมีเตียงมันไม่ใช่เตียงมีฟูก มันเตียงหวายอ่ะ อย่างกับคนคนเฝ้าประตูอ่ะเหมือนแขกเฝ้าประตูอ่ะ
อ๋อ
ที่เขานอนฝังอยู่อ่ะ ที่เมืองไทยมีแยะมีไอ้ไอ้เตียงเปลแบบนั้นอ่ะแล้วก็ นอนเฝ้าประตูขโมยเข้าไม่ได้แบบนั้นไงอ่าอ่าไอ้เตียงเขาก็แบบนั้น
อ๋อ
ไม่มีฟูกไม่มีอะไร แต่ว่ามันมีกระดิ่งอยู่นะกดกระดิ่งเวลาอันตรายเขาบอก
อ่า
และไอ้ประตูเนี่ยมันมีมันมีไอ้กรแบบนี้ค่ะ ไอ้กรอยู่ตรงกลางนะคะพอหมุนอย่างเงี้ยมัน มันแบบนี้ไงมันทิ่มไปตรงรูล่างแล้วทิ่มไปรูบน
อ๋อ
เข้าใจไหมคะอ่าอ่าโยมก็ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่มีไอ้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 อย่างเงี้ยไม่มีอย่างที่เราอยู่นี่นะคะ
ได้แล้วครับ อืม
ไม่มีอย่างลูกกุญแจล็อกหรือหรือ ที่จะเปิดมันเป็นไอ้ งององออย่างเงี้ยแล้วก็พอเราจับอย่างนี้แล้วหมุน มันก่อนมันก็ทิ่มไปตรงนั้นนะทิ่ม
อ๋อ
แล้วก่อนที่มันทำเสร็จแล้วยังมีไอ้เขาเรียก saloon saloon door เหมือนจะอเมริกันอ่ะพอเราเปิดนั่นแล้วมันมันอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
มันสวิง
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจไหมคะ <laughs> ตลกมากนะเนี่ย เนี่ยนี่มันเป็นเป็นเรื่องเป็นบทเรียนของชีวิตอย่างดีเนี่ยไม่เคยไม่เคยได้พบเห็นมาก่อน เสร็จแล้วก็โยมก็แหมเหนื่อยออกจากบ้านมาตั้งหกโมงเช้าวันนั้น ขึ้นเรือบินมามาร้อนที่สงขลาลงมาที่ปีนังก็โอ้ยแดดมันร้อนเหลือเกินแต่จะมาถึงโยมก็คิดว่าเอ๊ะ จะไปอาบน้ำซะหน่อย ตรงประตูหลังเนี่ย เขามีนอกชาน เข้าใจไหมคะนอกชาน
ไม่เข้าใจ
นอกชานคือว่า นอกชานคือว่ามีเสาอยู่อย่างเนี้ย
อืม
แล้วก็เขามีไอ้ไม้ กระดาน เวลาเราอาบน้ำฝักบัว น้ำมันไหลลงไงคะ
อ๋อ
ลงใต้ดินเขาเรียกนอกชานเหมือนกับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า deck extend extension deck ไงคะอย่างนั้นอ่ะ อ่ามันมันเมคมันไม่ติดกับ hotel ไม่อะไรอ่ะมันมีนอกชานและไอ้รอบๆนอกชานเนี่ยมันมีไอ้เสื่อ ปิดไว้ไงคะ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเราอาบน้ำฝักบัว เราล้างตัวเนี่ยน้ำมันกระเด็นกระเสื่อที่เขาปิดไว้อ่ะ
อ่า
เพื่อไม่ให้คนเห็นให้ใครๆเห็นเวลามันมองมันสูงแค่นี้เห็นแต่หัว แม้โยมก็อาบซะสบายน้ำฝักบัวแม้ถูเช็ดเช็ด หยุด อะไรหัวดำๆมันโผล่ขึ้นมา โยมก็เก็บผ้าเช็ดตัว แล้วหัวมันโผล่ขึ้นมา มันตายขึ้นมาจากเถาวัลย์
อ๋อ
มันมีไอ้เถาวัลย์มันปลูกเอาไว้ มันชอบนี่เวลาน้ำฝักบัวออกแล้วรดน้ำรดอะไรเงี้ยคนก็ไม่รู้เพราะมันเหมือนจะเป็นไอ้ การเดินเล็กๆสวนเล็กๆใช่ไหมมันตายขึ้นมาตายขึ้นมาตามเสาอ่ะเพราะว่า
อ๋อ
ฮะเพราะมันเป็นเสาแบบนี้ไง
อ่า
เออเสาแล้วมันเหมือนกระปอกไอ้ไอ้ไอ้ไม้กระดาน เออ เพียงแต่เราไปเพียงแต่ไปยืนอาบน้ำเท่านั้นมันใช้อะไรอื่นไม่ได้มันไม่ทนทาน
อืม
เส้นตายขึ้นมา ยอมเอาผ้า เช็ดตัวห่มวิ่งเข้าไปกดใหญ่กดกดกดไอ้กระดิ่งเนี่ยกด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  ไอ้ ไอ้ manager มันวิ่งวิ่งขึ้นมา ไอ้เราก็พูดฝรั่งก็ไม่เป็น เพราะฉะนั้นสามีโยมจึงได้พูดไทยนะเขาเรียนเขาอยากเรียนให้จะได้พูดกันรู้เรื่อง เวลาเรา เอ่อรู้จักกันเราเขาถือดิกชันนารีแล้วโยมก็ถือดิกชันนารีไทยครึ่งไทยฝรั่งแล้วก็ก็พูดแล้วก็ก็ถาม แบบนี้ไง
อ๋อ
ติดต่อกันด้วย เอ่อดิกชันนารี
อ๋อ
แบบนั้น เสร็จแล้วก็วิ่งไปไอ้เจ้าไอ้ไอ้นั่นเข้ามาไอ้ manager เข้ามา what เดี๋ยวนี้รู้แล้วว่าเขาพูดอะไรแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรรู้เขาคงจะถามว่า what is wrong or what is going on
อ่าอ่า
เออโยมก็บอก man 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 เขาไปดูว่า no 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 go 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 man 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 โอ้ตลกเป็นบ้า
อ๋อ
โยมเลยไม่กล้าอาบน้ำแต่อาบคืนวันนั้นคืนวันศุกร์
อืม
แล้วมันไม่เป็นเพียงแค่นั้นโยมก็ไม่ได้นอนนะโยมนั่งพิงอยู่ที่เปรตะก้านั่นน่ะใกล้ๆกับกระดิ่งเผื่อว่ามันจะมาอีกจะได้กดกระดิ่งไม่ยอมนอนเดี๋ยวนอนหลับนั่งเพพิง ตลอดคืนมันยิงกัน
อ๋อ
กดปีนปืนกลปัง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 ทั่วไปหมดมันยิงกันมันฆ่ากันน่ะใจพวกที่ โอ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมากจนกระทั่งถึงตีสี่ตีห้า
อ๋อ
โอ้โหแค่หวัดดีแค่ดูซะเหนื่อยแล้วเกิน
แล้ว ใช้เวลากี่วันถึงมาถึงนี่
โยมจะกลับหรือเปล่าเนี่ย
คะ
กลับแล้วโยม
จะกลับค่ะกลับกับเพชร จะกลับกับเพชร
บอกแล้วอาตมาว่าแล้วจะต้องกลับแน่ๆ
ก็ไม่มีอะไรหมดแล้วโยมทำหมดแล้ว
ก็ดีแล้วอนุโมทนามาขนาดนี้
ค่ะต้องไปช่วยช่วยพีทเธอหน่อยเพราะว่าพีทเธอกับวิกกี้ไม่ไม่ได้ช่วยก็มาสักหนึ่งสามสี่อาทิตย์
เออดีแล้ว มาช่วยวันเดียวนึงใจโยมเวลาดีต้องกลับไปอันนี้ได้แล้วได้อาตมาพูด
ค่ะค่ะ
ไปสองคืนใช่ไหม
ค่ะ
อนุโมทนาสาธุนะ
สองคืนสองคืนสามวัน
สามวันอ่าอ่าก็ดีแล้วล่ะ
ค่ะ
โมทนา
นี่ไปถึงตรงไหนแล้วก็จำไม่ได้แล้ว
เสร็จแล้วประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะพีทที่อยู่ไหนคะ
เราอยู่น้องสมุด
อ๋ออ๋อเขายังไม่เสร็จค่ะแล้วไงคะ
แล้ว
โยมก็จำไม่ได้ไอ้มันยิงกันมันยิงกัน
ยิงกัน
ยิงกันถึงตีห้านะไอ้คนก็วิ่งกัน จรมานไปหมดวิดวัดกันไปหมดมามาใกล้ๆ hotel ด้วยนะเพราะว่าฝรั่งอยู่นี่ก็มีฝรั่งอยู่แยะ
อ๋อ
โอ้
แล้วใช้เวลากี่วันมาถึงอังกฤษอ่ะ
เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งอ๋อแล้วมาถึงตอนแรกๆมาถึงอังกฤษเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างโอ้ตาย มาถึงอังกฤษ เรื่องแยะอุ้ยท่าน นั่งนั่งคุยโยมเขียนเอาไว้อะเวลานึกขึ้นมาได้เขียนเอาไว้กระดาษฟูลสแกปเนี่ยนะ
นะอ๋อ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหน้าแล้วยังไม่หมด
นะโอ้โหเขียนเป็นภาษาอะไรล่ะ
ภาษาอังกฤษ
นะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะถ้าเผื่อตายไปถ้าเผื่อตายไปลูกเขาจะไปอ่านหรือไปแก้แล้วไปโอ้ยมันตลกมากตลกมากอย่างที่บอกเนี่ยค่ะ พอโอ้ พอ พอตอนวันเสาร์มาโยมก็ลงมาอยู่ข้างล่างทั้งวัน มีคนไทยอยู่ใน โรงแรมนั้นน่ะเขาบอกโอ้ยหวัดดีค่ะคุณเป็นคนไทยใช่ไหมบอกใช่ค่ะจะไปไหนโอ้ฉันจะเดินทางไปอังกฤษ
อืม
โอ้อย่าไปเลยอยู่กันที่นี่เขาเป็นผู้หญิงหากิน
อ๋อ
เขามาบอกตามตรงว่า มามาเป็นผู้หญิงหากินเหอะจะหาเงินได้ตั้งแยะ
อืม
อยู่สักสิบปีก็รวยเป็นเศรษฐีเลย
อ๋อ
เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ผ้าห่ม
อ๋อนะเกือบจะลืมเก็บไว้แค่นี้ก่อนนะคะค่ะ
โอเค อ๋อ